สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีที่ห่างหายกันไปเนาะ <laughs> วันนี้นะคะเรามาพบกับ ฮานอยนะคะ3นอยในชุดเดียวเนาะ ขออภัยนะคะที่แอดหายไปเนาะ พอดีสัญญาณวันอินเทอร์เน็ตที่บ้านมีปัญหานะคะก็เลยไม่ได้อัพวิดีโอนะคะเนาะ ไม่ว่ากันนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาที่ฮานอยและหวยลาวนะคะเนาะ เพราะว่าที่บ้านแอดเน็ตมันล่มนะคะเนาะวันนี้เขาก็จะทำแค่ อีกครึ่งวันนะคะช่วงเช้าแอดเลยรีบมาลงคลิปให้กับเพื่อนๆก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเขาก็จะทำอินเทอร์เน็ตกันนะคะเนาะ วันนี้แอดก็จะมา ฮานอยในวันที่10กันเลยนะคะเนาะไม่ย้อนหลังนะคะเนาะเพราะว่ามันพลาดมันไม่ได้คำนวณกันไปแล้วนะคะนะ ในวันฮานอยวันที่9นะคะที่ผลออกกันนะคะ เนาะก็จะมีอยู่ที่774กับ34นะคะเนาะ วันนี้เราจะมาคำนวณในชุดใหม่กันนะคะเนาะ มาชุดแรกกันก่อนนะคะนะ41นะคะ15นะคะ17นะคะ และ19นะคะ มาชุดต่อมานะคะ54นะคะ51นะคะ57นะคะ และ59นะคะ ชุดต่อมานะคะ71นะคะ74นะคะ75มีแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะสับสนนิดนึงเนาะ17ก็มีแล้วแอดไม่น่ามาเขียนเพิ่มนะคะแล้วก็79นะคะ แอดขอเพิ่มอีก1ชุดนะคะก็คือ ขอเพิ่มนะคะไม่ใช่1ชุดขอเพิ่มนะคะ73นะคะ35นะคะ77นะคะ 42นะคะ และ44นะคะ อ่ะ นี่เป็นในชุดพิเศษกันนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในชุดวิ่งกันนะ อ่ะในชุดวิ่งวันนี้นะคะ พิเศษแอดขอให้กันอยู่ที่4 5 6นะคะ4 5 6อ่ะในชุดนี้นะคะเนาะอ่ะมาดูชุดปกติกันนะคะในชุดแรกวันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวแอดขอดูแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ มาชุดแรกกันนะคะ63นะคะ64นะคะ62นะคะ67นะคะ68นะคะ65นะคะ อ่ะ ในชุดนี้เราได้กันเรียบร้อยนะคะเนาะ มาดูชุดที่ต่อนะคะ ที่7กันนะคะ73นะคะ72นะคะ74นะคะ75นะคะ76นะคะ และ78นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในของปกติเนาะ อ่ะอีกชุดต่อมานะคะ ในชุด8นะคะ83นะคะ82นะคะ84นะคะ 85นะคะ86นะคะและ87นะคะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงเนาะในชุดนี้นะคะขอเพิ่มกันอยู่ที่91นะคะ93นะคะ97นะคะ อ่ะในชุดนี้ เราเลือกกันไว้นะคะเนาะ อ่ะมาดู VIP กันนะคะ อ่ะ VIP แอดขอนะคะในชุดแรกนะคะ อ่ะขออภัย01นะคะ00นะคะ05นะคะ07นะคะ08นะคะ อ่ะ ชุดต่อมานะคะ แอดไม่เอาชุดนี้เขียนผิดนะคะเดี๋ยว ต้องมาเริ่มที่ชุดนี้นะคะเดี๋ยว อ่ะ51 52นะคะ57นะคะ และก็91นะคะ92นะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในชุดของ VIP นะคะเนาะอ่ะมาดูอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะ 71นะคะ72นะคะ73นะคะ74นะคะและ75นะคะ อ่ะในชุดนี้เนาะอ่ะ ขออีกหนึ่งตัวนะคะกันเบิ้ลเบิ้ลนะคะก็คือ11เนาะ อ่ะ นี่จะมีในชุดนี้จะเป็นเบิ้ลเบิ้ลเนาะอ่ะลืมไปนะคะว่า ชุดวิ่งนะคะของปกตินะคะแอดจะให้วิ่งกันอยู่ที่2 3 8นะคะเนาะ อ่ะในชุดนี้เราจะวิ่งกันที่2ที่3ที่8นะคะส่วนในชุด VIP นะคะจะมีอยู่ที่0 5 0 5 1กันนะคะเนาะในชุดนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแต้มสีกันนิดนึงนะคะเนาะ ที่เราจะเลือกนะคะในวันนี้เราจะเลือก VIP นะคะ อ่ะใน VIP ชุดเด่นเนาะ อ่ะชุดเด่นนะคะใน VIP วันนี้ จะมีอยู่ที่5นะคะ5 4นะคะ มี4มี5นะคะในชุดนี้อ่ะจะเด่นกันอยู่ที่ รองนะคะเด่น5รอง4นะคะเนาะในชุดนี้เนาะ อ่ะชุดแรกที่เราจะเลือกกัน นะคะจะเลือกกันอยู่ที่15นะคะ17นะคะ35นะคะ57นะคะและ 47แอดยังเอายัง47นะคะ อ่ะมันตัวเดิมนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเรากันกันเอาไว้เนาะ47 45อ่ะนะคะ47 45 43อ่ะ43ก็ตัวเดิมนะคะขออีกหนึ่งตัวก็คือ73นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ6ชุดในนี้นะคะกับฮานอยพิเศษเนาะ มาดูฮานอยปกตินะคะ อ่ะในนี้เราจะเลือกกันนะคะในฮานอยปกติแอดขอเลือกกันอยู่ที่ น่าจะมานะคะอยู่ที่3นะคะ และก็2นะคะเนาะ อ่ะจะเด่นกันอยู่ที่2รอง3เนาะ อ่ะชุดแรกเราเลยนะคะวันนี้เลือกกันชุดแรกที่91 93 82นะคะ82 36 63นะคะ74นะคะ1 2 3 4 5อีกหนึ่งชุดนะคะแอดขอเลือกอยู่ที่82อ่ะ83นะคะ อ่ะ ว่ากันไปนะคะเนาะอ่ะ มา VIP นะคะ VIP เลือกกันอยู่ที่โซน5นะคะ และ0นะคะ อ่ะ เด่นนะคะ เด่น5รอง0นะคะวันนี้เนาะ อ่ะ มาเลือกกันนะคะวันนี้เนาะ เลือกกันที่ ติดสาย5เราเลือกที่15กับ17กันก่อนนะคะ17 15ถ้าเพื่อนๆอยากเอาก็ได้นะคะแต่เป็นตัวเดิมเนาะแอดขอให้เพื่อนๆติดเอาไว้กันเนาะขอเลือกที่05นะคะ05นะคะ07นะคะ08นะคะ อ่ะและ52นะคะ1 2 3 4 5อ่ะ5ชุดในวันนี้นะคะเนาะ อ่ะ ฮานอยในวันที่10กันนะคะวันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวแอดขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะฮานอยในวันที่10เนาะ เดี๋ยววันที่12แอดไม่อยู่นะคะเนาะ เพราะว่าแอดจะขึ้นบ้านนะคะเนาะ ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ของแอดนะคะ แอดก็จะหยุดในวันที่12นะคะคือจะไม่มีการอัปเดตวิดีโอนะคะเนาะ เพราะว่า แอดยุ่งช่วงเช้ากันนะคะนะวันที่12นี้ ก็เพื่อนๆท่านใดอยากจะอวยพรแอดนะคะก็อวยพรได้นะคะเนาะเพราะว่าแอดติด ขึ้นบ้านใหม่กันนะคะเนาะ อ่ะ อวยพรในคอมเมนต์ได้นะคะอ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามแอดอยู่นะคะและยังชื่นชมแอดชื่นชอบในคลิปของแอดอยู่นะคะเนาะ ก็อย่าเพิ่งได้ด่วนหนีหายกันไปนะคะเนาะ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันไปตลอดนะคะ อ่ะ มีผิดมีพลาดกันบ้างก็ขอประทานโทษนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นในการคำนวณสูตรนะคะ จะพยายามปรับสูตรให้แม่นยำที่สุดเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ มันหมานกันเฮงๆกันต่อไปนะคะอ่ะวันนี้ลาคลิปนี้ไปนะคะอย่าไปพบกับหวยลาวอีกสักชุดหนึ่งเนาะ แอดอาจจะลงในชุด 1 2 3 กันไปในรวมคลิปเดียวกันเลยนะคะเนาะจะได้ไม่เสียเวลาในเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณค่ะ